เอ่อถามนิดนึงครับอย่างเช่นว่าคนที่เขาถือศีลแปดแล้วกัน แล้วก็แบบเอ่อเขารู้ว่าศีลแปดเนี่ยมันมันสำคัญต่อการทำสมาธิอ่าแล้วทีเนี้ยแต่ว่าเขาจะมีกิจกรรมอย่างเช่นว่าการร้องรำฟังเพลงเล่นดนตรีหรือการเต้นอะไรอย่างเงี้ย พวกอย่างพวกเนี้ยมันก็ มีส่วนใช่ไหมครับที่ทำให้จิตมันบล็อกแบก
ก็คือเบสิกเขาบอกว่าการส่งจิตออกนอกมันทำให้เป็นทุกข์เนาะ
ครับ
มันสนุกมันนู่นมันนี่อย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าเป็นความสนุกเนาะมันไม่ใช่ความสุขอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็ชั่วครั้งชั่วคราว
ครับ
ความหมายคือต้องบอกก่อนว่าเรื่องศีลเนี่ยเราถูกกำหนดมาทีหลังเด้อ ไม่ได้ถูกกำหนดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลอย่างนี้ละกัน
ครับครับ
เอ่อความหมายของมันคือพอละศีลห้าศีลห้าข้อนะ
ครับ
จริงๆศีลห้าบางทีก็ทำไม่ได้มันยากอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะรู้สึกว่ามันมันก็ยากเว้ยแต่จริงๆแล้วศีลห้าไม่ได้บอกคุณเป็นคนดีนะ
ใช่ ครับ
เออฟังฟังแล้วอย่าว่านะ
ครับ
ศีลห้ามันแค่บอกว่าฉันไม่เบียดเบียนตัวเอง
ครับ
แล้วฉันไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ครับ
แค่นั้นเลย
อืม
อืม
คุณแค่เป็นคนปกติธรรมดาธรรมดา
ครับ
ที่มีคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์บ้างอะไรบ้าง
ครับ
ถูกไหมฮะคุณหมอ
ครับ
อาจจะมีใจที่เป็นเทวดา
อ่าแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีอ่ะเราต้องได้ดีกว่านั้นอ่า
อ่า
เออเออ
เราต้องอยากพัฒนาให้มัน
ครับ
มีอาทิให้มันดีขึ้น
ครับ
เราก็รู้สึกว่าถ้าเรายังขี้เกียจต่อไป
ครับ
มันจะไม่ไปไหน
ใช่
เราเพราะนั้นเราต้องละเลิกในสิ่งที่เราชอบบ้างอะไรบ้างเพื่อให้เรามีความขยัน
ใช่
อ่าเราเป็นคนชอบนอนในที่นุ่มๆหลับสบายยาวเลยอย่างเงี้ย
ครับ
อืมมันขี้เกียจไปว่ะนอนวันละสิบสองชั่วโมงไม่ไหวว่ะ
อ่า
อย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้มันเป้าหมายผมแต่ก่อนนะว่าจะต้องนอนให้ได้วันละสิบสองชั่วโมง
สุดยอดสุขภาพมาก
ตอนนี้ครับเหลือกี่ชั่วโมง
นี่ไงเรียกว่ากรรมตามทัน
เขาเรียกว่าเอาไปดุน
ๆสถานการณ์บังคับ
อยากนอนเลยไม่ได้นอน
เอาไปดุน
อ่างั้นถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนขี้เกียจในการนอนยิ่งนอนแล้วมันสบายไม่ลุกเลยอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้หรอกเพราะเตียงมันสบายเกินอ่าเขาก็
ครับ
ครับผม
เลยบอกว่าถ้าคุณมีนิสัยในการชอบนอนให้คุณไปนอนในที่มันไม่สบายจนเกินไป
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราตื่นเร็วขึ้น
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยหรือเป็นคนที่แบบอาจารย์ชอบร้องเพลงชอบเต้นอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
คือชอบไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราลองคิดว่าไม่ฉันจะไม่ทำหรือทำให้น้อยลง
ครับ
เนี่ยอันนี้เป็นการฝึกตัวเอง
เออ ครับอันนี้ผมขอแชร์นิดนึงนะครับคืออย่างผมเนี่ยเป็นคนชอบดูหนังแต่ผมดูหนังบ่อยแล้วทีเนี้ยเฮ้ยเราดูไปแล้วเราก็มาวาวุ่นอ่ะแล้วก็ฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราชอบนะแต่ถ้าเราไม่ดูได้ไหมอ่ะเออเออเออแล้วก็อะไรประมาณเนี้ยครับรู้สึกว่าเออ
อืม
ลองทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำลองฝืนตัวเองดู
อ่า
มันก็รู้สึกว่าเออมัน
ซึ่งจริงเรื่องนี้ผมเคยพูดในพูดทูตธรรมตอนหนึ่งเมื่อนานมาแล้วว่าเราสามารถดูพวกนี้แทนที่ปกติเราดูเพื่อความบันเทิงเราดูให้เกิดปัญญาได้
อืม
ได้ไหมฮะดูแล้วมามาวิเคราะห์ได้ดูดูกีฬาดูอะไรแล้วมาแบบมาสะท้อนดูตัวเองได้ให้เกิดปัญญาได้ หรือแบบดูให้เห็นประโยชน์บางทีหนังหนังนี่ดีๆเยอะนะฮะ
ครับครับ
ดูแล้วมันแบบเออว่ะถ้าอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่บ้างอย่างอาจารย์ชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ย
ครับทอสี่อ่ะใช่ครับ
อ่ะพอพอเราแบบเฮ้ยอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่บ้างเราก็ดูดิซูเปอร์ฮีโร่เขาเป็นอะไรเขาเป็นยังไงเขามีความทุกข์หรือเปล่าเขาทำยังไงถึงเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยเป็นต้นถ้ามันสามารถเอามาปรับและให้เกิดปัญญากับชีวิตได้อันนี้โอเค
ดูแบบวิปัสสนา
ใช่ดูแล้วก็เกิดปัญญา
ครับผม
อย่างเงี้ยโอเคเราก็รู้ว่าอะไรไม่ดีเราก็อย่าทำพฤติกรรมแบบนั้น
ครับ
นะก็ได้ศีลด้วย
ครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวจะลองดูครับ
จะบอกว่าเรื่องการร้องเพลงอะค่ะ
อ่า
อย่างคือหมายถึงว่า เอ่อในพุทธศาสนาที่อื่นเนาะอย่างเช่นของหมู่บ้านพลัมของท่านติชนาทันเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามในเรื่องของการร้องเพลงแต่ว่าจะบอกว่าบทเพลงในหมู่บ้านพลัมอ่ะเป็นบทเพลงที่แบบกระตุ้นให้เกิดสติมากๆเลย
ถูก
อืม
อืมเนี่ยโบ
อืม
แอบ
breathing in breathing out อย่างเงี้ยให้อยู่กับลมหายใจ
อืม
เออ
เข้าลมหายใจออก
ใช่ไม่พี่บีร้องให้ฟังหน่อยค่ะ <laughs> พูดเล่น
มีครับมีเออเราสามารถ search ใน YouTube ได้ไหมครับถ้าเราอยากฟัง
ใช่
ชื่อต้อง search ว่าอะไรครับคุณหมอ
มันจริงๆมันมีแบบเยอะมากอันนี้อันนี้อันนี้ให้พี่ภูมิดูนะ
ก็อาจจะ search ในแบบเพลงของหมู่บ้านพลัมอย่างเงี้ยในพลัม
อย่างเช่น
หมู่บ้านพลัม
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องเป็น
หมู่บ้านพลัม
Plum Village
ใช่
พลัมวิลเลจ
Song อะไรอย่างเงี้ย
ความตระหนักรู้คือกระจกส่องใจ
อย่างเช่นสองอ่าหมายถึงว่ามันจะมีแบบเป็นบท กลด้วยนะอย่างเช่นสมมติว่าอันนี้เป็นส่องกระจกนั่งส้วมล้างมืออย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะถ้าส่องกระจกเนี่ยเราก็เวลาที่เราจะไปส่องกระจกก็แทนที่จะโอ้ฉันสวยเฉยๆเนาะ
ก็จะเห็นความอ่าเปลี่ยนแปลง
เราก็ เนี่ยเขาก็จะมีแบบให้ให้ท่องว่าแบบความตระหนักรู้คือกระจกส่องใจสะท้อนองค์ประกอบทั้งสี่ความงามคือใจที่สร้างสรรค์ความรักและจิตที่เปิดกว้างเห็นไหมว่าแบบทุกกิริยาอาการเนี่ยแม้แต่กระทั่งส่องกระจกนั่งส้วมล้างมือทุกอย่างอ่ะหมู่บ้านพลัมน่ะมีบทกวีบทกลที่ทำให้เราระลึกถึงสติได้ตลอดเลย
อ่า
อืมก็
อืม
หลายๆครั้งผู้ทำก็เคยทำเรื่องหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องซีรีส์หรือแม้กระทั่งเพลง
เป็นวิธีการที่ดี
ครับ
ตอนวานเกยตื้นยังมีเลย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่
อุ้ย
โอเค นั่น
<laughs> คืนคืน
นั่นแสดงว่าต่อให้มันมีเพลงหรือมันมีหนังเนี่ยถ้าเรามีสติรู้ทันอารมณ์ไม่ไม่ปล่อยใจไปกับความบันเทิงตรงนั้นรู้ในความหมายของมันก็คือเป็นการดูแบบมี
อืม ใช่อะแต่ว่าปกติบางทีสิ่งที่เราชอบมากๆอ่ะมันมักจะหักห้ามใจไม่อยู่แล้วมันก็หลุดไป
ครับ รู้ตัวอีกทีก็
อ่า
มาแล้ว
ไปละอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็เลยมีศีลแปดขึ้นมาเพื่อควบคุมทำให้เราชีวิตเราลำบากมากขึ้นได้ฝึกฝน
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะต่อไปได้เป็นศีลสิบเป็นอะไรเงี้ยแต่พระพระที่ดีก็จะมีศีลตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะ
ครับ อืมโหดขั้นสุด
ซึ่งมันเยอะมากเลย มันก็เป็นการควบคุมการประพฤติปฏิบัติให้มันถูกกาลและเทศะ
อืม
มันจะได้เกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรมแล้วไปถึงได้เร็วๆง่ายๆนั้นวินัยเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
วินัยเป็นการกำหนดจากคนภายนอกก็จริง วินัยเป็นการกำหนดจากกลุ่มคนที่มาตกลงกันก็เรื่องจริง แต่วินัยที่ดีเนี่ยเราทำตามวินัยได้เนี่ย ก็มันก็ไปเร็วไง
ครับ
แล้วถ้าคุณมาอยู่ในในสมมติเป็นพระแล้วบอกว่าไม่รับพระวินัยอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเป็น
ครับ
วินัยสำคัญ มันมันทำให้คุณไปเร็วๆทำ
อืม
อืม
ควบคุมให้อยู่ตามถูกต้องไม่ผิดทาง คือคนบอกว่าไม่รู้จะทางไปไหนเนาะ ซ้ายดีขวาดีไม่รู้ แต่การมีวินัยพยายามบอกว่าก็ไปทางนี้แล้วจบ
อืม
เนี่ยไปฝืนวินัยก็คือว่าไม่เอาฉันจะไปซ้ายฉันจะไปขวาอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเป็น
ครับ
เนาะ
ต้องมีวินัย
เออ เวลาคนเราก็เหมือนกัน เราบอกว่าอยากเป็นคน เราเป็นคนคนหนึ่งศีลห้าทำไม่ได้ศีลห้ายังไปทางเป็นคนไม่ได้
ครับ
ก็อย่าเป็นคน
อืม ครับ